อุปันโน ผมเคยพูดเนาะคำว่าเกิดครับอุปันโนเนี่ยอันนี้ลงวิภัตให้เห็นชัดเจนอุปันโน อุปันโนก็เกิดเรื่องราวเหตุการณ์นะครับเช่นเกิดโรคภัยไข้เจ็บ นะเกิดเหตุการณ์ก็เหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าพุทโธ โลเกอุปันโนพระพุทธเจ้าเกิดแล้วในโลกนะครับนิพพัตตินะครับเกิดในภพภูมิต่างๆเกิดในชาตินี้ไปอยู่ในชาติหน้าเคลื่อนจากชาติหน้ามาเกิดในชาติต่อไปนะครับชาโตเกิดแล้วนะเกิดใน แบบคนเกิดหรือสัตว์เกิดนะครับเพราะนั้นเราก็มาดูตัวนี้ครับนะ เพราะนั้นจึงบอกว่านิพพัตติเกิดในภพภูมิต่างๆเราก็เลยใช้คำว่านิพพัตตันติแล้วก็เป็นวัตมานาด้วยนะ เพราะว่าต้องเกิดจริงๆนะหลวงพ่อสมชัยนะ คนเราต้องเกิดนะก็เป็นความจริงอยู่ก็เลยใช้วัตมานาเคลื่อนจากเทวโลกย่อมบังเกิด ในมนุษย์บ้างแล้วก็เคลื่อนจากมนุษย์โลกก็ไปเกิดในภพภูมิอย่างอื่นบ้าง ปีนะครับปีก็สำคัญนะอันนี้เน้นปีหน่อยถ้าเราจะควบบทควบภาคหรือควบอะไรสักอย่างที่มีมากกว่าสองตัวนี่มนใส่ทุกตัวนะครับนะ ปีศัพท์ในหลักสัมพันธ์นะครับมีใครจำได้บ้างปีศัพท์อเปกถาเข้ากับนะครับอเปกถาก็คือการการอะไรครับ อิกธาตุนะแปลว่าอะไร เออเพ่งเพ่งมีอปาเข้าไปอีกเพ่งเข้าไปหมายถึงว่าเพ่งเจาะจงว่าจะต้องเกิดในมนุษย์อย่างเช่นตัวนี้เกิดในมนุษย์แล้วก็ในที่อื่นนะครับปีนะปีศัพท์อเปกถาปีสองศัพท์อเปกถาเข้ากับนะครับถ้าปีเดียวมันจะไม่คู่กันมันจะเป็นนิตัวใดตัวหนึ่งเพราะนั้นมาคู่กันก็ใส่คู่กันไม่เหมือนกับวากับจะนะ ส่วนวากับจะก็อีกเรื่องหนึ่งมีคนใส่ ไม่อันนี้ด้วยอาจารย์เขาสอนไหมแต่งไทยแต่งไทยเขาบอกว่าถ้าวางก็วางไว้ตัวสุดท้ายวางไว้ตัวที่สองวางไว้ทุกตัวควบแต่ไม่ใช่ว่าวางไว้ตัวแรกหรือตัวกลางแล้วมันก็ลอย หรือไม่ก็ดักหน้าดักหลังมันมีการวางอยู่ประมาณสี่ถึงห้าลักษณะนะครับอันนั้นคือจะคือจะคือวาแต่ปีนี้วางทุกตัวถ้าจะการจะเพ่งนะครับครูบาอาจารย์นะอย่างเช่นวิชาแต่งไทยอาจารย์คารวิสิทธิ์ก็ดีอาจารย์นุพรก็ดีท่านอาจารย์โปแอก็ดีคันตพังเป็นประธานนะครับ อ่าคันตพังนี้จะเป็นประธาน ก็คือคันตพังเป็นประธานเนี่ยมันแปลเหมือนตุงเนาะตุงวัตติในกรณีที่มีภาวะวาจกอย่างเช่นสกาคันตพังแล้วมีเกียร์คุมภาคเขาจะใส่เขาจะแปลเหมือนเหมือนประโยคตุงนะครับ การถามแล้ว พึงไปย่อมมีนะครับสำนวนอีกสำนวนหนึ่งก็จะบอกว่าจำต้องถามคนเท่านั้นถึงจะไปได้นะครับ มันมีสองท่อนใช่ไหมก็คือหนึ่งไปเร็วเกินไปนะครับกรรมฐานมันก็จะไม่ถึงที่สุดแล้วก็จะไม่แจ่มแจ้ง นะเหมือนกับคนเดินแวะนั่นแวะนี่นะครับ อัฏฐานังแปลว่าการยืดยาวย่อมถึงซึ่งความสิ้นไป แล้วก็ กรรมฐาน ย่อมไม่ถึงซึ่งที่สุดปริโยสานังกรรมฐานังตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นอุปมายโชตกะ เป็น นามธรรมทั่วไปไม่ค่อยชัดเจนเขาก็เลยแปลล้มให้เห็นภาพก็คือเรื่องของระยะทางที่ไม่สิ้นสุด นะครับถ้าจะพูดถึงใช้ได้ไหมแทนกันได้ไหมก็ดูความลึกซึ้งของสำนวนแล้วกันครับอย่างเช่นตัวนี้มันจบไปเหมือนกับแสดงธรรมจบปริโยสานีมันก็เป็นนามธรรมไม่เห็นชัดเจนแต่มาใส่ปริขยังก็คือระยะทางสิ้นสุดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ มัคโคเนาะ ตัวนี้มัคโคอันว่าหนทาง เป็นหนทางอบุคคลพึงให้จบลงสิ้นสุดลงโหติย่อมเป็น ถ้าจะแต่งหลีกเลี่ยงใช่ไหมก็ก็เป็นตุงปัจจัยนะครับ ตัวนี้ แล้วแต่สำนวนผมเข้าใจว่าถ้าท่านแต่งสำนวนสนามหลวงก็คงจะแปลออกศัพท์ให้เราอยู่นะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะปริโยสานเปตภูเนี่ย ท่านก็คงจะแปลออกให้เรา จะต้องใช้เวลา สองสาม วัน จึงจะให้สิ้นสุดได้ตัวนี้นะ จะต้องใช้เวลาทวิอาหาแปลว่าวันนะครับ สองสาม วันถึงจะให้สิ้นสุดได้มีคำว่าให้สิ้นสุดได้ก็นี่ครับกัดนอกเหตุกรรมในเลยปริโยสาเปตโพโหติมาร์กไว้เลยโดยไม่ต้องคิดมาก เขียนปุ๊บๆตามนี้เลย เข้าสู่หมวดของ อาการสามสิบสองแล้วครับเป็นยังไงบ้าง นิมนต์ครับ